สวัสดีครับ ผมแดนอีซูซุหนองบัวลำภูครับนะครับ ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะนะครับ ก็จะสังเกตเห็นด้านหลังนะครับ เรามีรถมาจอดให้ดูหลายรุ่นนะครับ ผมสำหรับรถยนต์อีซูซุนะครับ นะเครื่องยนต์ชัดเจนนะครับ มี 3,000 ซีซีนะครับ แล้วก็ 1,900 ซีซีนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Mu X นะครับนะหรือว่าตัวกระบะ 4 ประตูนะครับ แคปนะครับกระบะตอนเดียวนะครับ ใครที่อยู่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามได้นะครับที่โชว์รูมนะเราเตรียมการต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็ ฝากพี่น้องเด้อนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากได้รถไปไว้ใช้ นะครับสำหรับอีซูซุหนองบัวลำภูนะครับก็เข้ามาสอบถามได้เลยครับผม ไม่เว้นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานคอยดูแล นะครับ อยากได้รุ่นใดแบบใดมักสีใดนะครับเข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เงินดงเงินดาวน์นะครับ มีโปรโมชั่นมีเงื่อนไขดีๆให้ตลอดนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ เดินนะพา พ่อแม่พี่น้องนะเดินดูรถแต่ละรุ่นนะครับฝนก็สิตกตอนนี้ <laughs> ฟ้าครึ้มนะครับฟ้าครึ้มฝนก็สิตกนะครับ ยาวมานะ ดูแต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 4 ประตู นะครับ อันนี้ 4 ประตูนะครับผมนะ เป็นเกรด Z นะครับ เป็นเกรด Z เรามีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ แคปนะครับนะชอบแบบไหน นะอยากได้แบบไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ข้างในโชว์รูมก็ จัดไลฟ์สดแบบมินินะครับ ใครที่ติดตามทาง หน้าเพจออนไลน์นะครับของอีซูซุหนองบัวลำภูนะก็จะมีของรางวัลมาแจกหรือ เพจส่วนตัวของผมนะครับ เงื่อนไขเดียวกันนะครับนะตอนนี้เขาก็กำลังจัด ไลฟ์สดอยู่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง นะพนักงานเราก็กำลังทำการจัดกิจกรรมไลฟ์สดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู นะครับ บนข้างหลังนี่ ขี่ฟ้านี่แหลเน้นแล้ว <laughs> ไหนนะดูครับ ตอนนี้เราก็จัดกิจกรรมไลฟ์สดอยู่นะครับ แล้วก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับนะใครมีเวลาสะดวกก็แวะเข้ามาดูนะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม